ปรัชญาสาขาวิชานาฏศิลป์และการละคร เชี่ยวชาญรอบรู้คู่ศาสตร์ ผลิตศิลปิน สุจริตดีมีจิตอาสา อนุรักษ์ สร้างสรรค์ เผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมอันดีสู่สังคม ความสำคัญ หลักสูตรสาขาวิชานาฏศิลป์และการละคร พัฒนาผู้เรียนใหม่มีความรู้ ทฤษฎีในศาสตร์นาฏศิลป์ มีทักษะปฏิบัติ มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตอาสา เป็นบัณฑิตที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามความต้องการของผู้ใช้บัณฑิต อีกทั้งมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม เผยแพร่ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมอันเป็นมรดกของชาติ วัตถุประสงค์ เพื่อผลิตบัณฑิตด้านนาฏศิลป์และการละครที่มีคุณลักษณะ ดังนี้ 1. มีคุณธรรม จริยธรรม มีจรรยาบรรณในวิชาชีพ มีจิตสำนึกในสาธารณะทางด้านนาฏศิลป์และการละคร มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม 2. สามารถใช้ภาษาไทยและภาษาต่างประเทศในการสื่อสาร นำความรู้วิชาชีพทางด้านนาฏศิลป์และการละคร นำเสนอโดยใช้สื่อเทคโนโลยีได้ 3. มีความรู้ความสามารถ มีทักษะทางด้านนาฏศิลป์และการละคร ทั้งทฤษฎี ปฏิบัติ และมีประสบการณ์การจัดการทางด้านการแสดง 4. สามารถนำความรู้ทั้งในภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพได้ 5. มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์อย่างเป็นระบบ และประเมินคุณค่าทางสุนทรียะ รู้จักใช้เหตุผลและวิจารณญาณ สามารถปรับตัวให้เข้ากับสังคมและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ 6. สามารถสร้างสรรค์ผลงานทางด้านวิจัย และการนำเสนอผลงานการแสดงทางด้านนาฏศิลป์และการละคร 7. สามารถแสดงออกและพัฒนาทักษะทางด้านนาฏศิลป์และการละคร ได้ตามความถนัดและความสามารถเฉพาะตน อาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาวิชานาฏศิลป์และการละคร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ วรางคณา วุฒิช่วย ประธานกรรมการบริหารหลักสูตร สาขาวิชานาฏศิลป์และการละคร ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี อาจารย์พลวัฒน์ โตสารเดช ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต วิจัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่นแขนงนาฏศิลป์นานาชาติ ผู้ช่วยอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี อาจารย์ปิ่นมณี สารมัย ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต ศิลปะการแสดง อาจารย์วิราณี แว่นทอง ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต นาฏศิลป์ไทย อาจารย์พันทิพย์ ศรีธรรม ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต ศิลปะการแสดง อาจารย์พิชิต ทองชิน ศิลปะมหาบัณฑิต นาฏศิลป์ อาจารย์ดร.จักรวาล วงศ์มณี ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและวัฒนธรรม กิจกรรมการเรียนการสอน โครงการสืบสานการแสดงนาฏศิลป์โขนละคร โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการทางนาฏศิลป์เรื่องระบำรำฟ้อน โครงการพิธีไหว้ครูครอบครูดนตรีนาฏศิลป์ โครงการงานวิจัยหัวข้อคัดสรรทางด้านนาฏศิลป์ โครงการอบรมทักษะปฏิบัติการจัดการการแสดงเป็นชุดเป็นตอน โครงการนำเสนอผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาด้านนาฏศิลป์ นาฏศิลป์สร้างสรรค์ หมอลำบัวอุบล หมอลำบัวอุบล รายวิชาที่น่าสนใจ การจัดการแสดง การรำพื้นฐาน ศิลปะการแต่งหน้าทำผม นาฏยประดิษฐ์ร่วมสมัย การจัดการนาฏศิลป์เชิงธุรกิจ เผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมทั้งในและต่างประเทศ สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมัน ลาว กัมพูชา พม่า และเวียดนาม อาชีพที่สามารถประกอบได้หลังสำเร็จการศึกษา 1. ศิลปิน นักแสดง 2. ผู้ประกอบการ ผู้จัดการ เจ้าของกิจการธุรกิจเกี่ยวกับนาฏศิลป์ 3. บุคลากรทางการศึกษา 4. ผู้ประกอบการ ผู้จัดการ เจ้าของกิจการสถาบัน โรงเรียนสอนนาฏศิลป์ 5. นักพัฒนา สร้างสรรค์ และอนุรักษ์ทางด้านนาฏศิลป์ 6. นักวิชาชีพในสถานประกอบการทางการแสดง 7. รับราชการในหน่วยงานราชการและรัฐวิสาหกิจ